เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่ ตัดขาไว้ท่านเป็นเชื้อปีหน้าก็เกิดอีกมันเกิดสุปีอยู่มั้งนี่ อยู่ไก่แค่ละ โอ้ตายตาย หมดก็พ่อหมด อยู่ไก่แค่ละ โอ้ตายตาย ดอกว่างามไปใด เพิ่นเก็บไปแกงเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่าเห็นบ่ ฝนตกมาออกอีกแล้วนี่ นี่คือดินล่างคักแล้วนี่จะสิแกงได้ แหน่ บ่ ออกงามงาม ฝนตกก็ออกบุโลดเพราะให้มันแห้งก็เศร้าออก ดอกว่างามไปใด อยู่ไก่แค่ละ โอ้ตายตาย ที่บ้านเฮ็ดเอิ้นเฮ็ดตีนตำ เนี่ย ฝนตกแล้วมันก็นั่นน่ะ เท่าละ ฝนตกมาออกอีกแล้วนี่ เฮ็ดละโงกน้ำเพิ่นบ่ได้กินน้ำเพิ่นหรอกเฮ็ดละโงกนะ ได้กินแต่เฮ็ดนี่ละ เฮ็ดอีตำบ่ บ่ได้เคยกินบ่แกงเห็ด ฝนตกมาออกอีกแล้วนี่ ขี้ดิน ออกอยู่ก็ขี้ดินเนาะ ขี้ดินหลาย หมดก็พ่อหมด เจ้าหน้าที่ผ้าลมเลยนี่ไม่เจตนาเลยนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่ อยู่ไก่แค่ละ โอ้ตายตาย เจ้าหน้าที่ผ้าลมเลยนี่ไม่เจตนาเลยนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่ อยู่ก็ขี้ดินออกก็ขี้ดินค่ะนะ กองไว้นี่ละ ฝนตกเถื่อกัน แม่งจ่อ เห็ดละโงกน้ำเพิ่นบ่ได้กินน้ำเพิ่นหรอกเห็ดละโงกนะ ได้กินแต่เห็ดนี่ละ เห็ดอีตำบ่ บ่ ออกงามงาม พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำข่อยเด้อบานเนี่ย เห็ดออกอีกแล้ว หมดก็พ่อหมด ฝนตกมาออกอีกแล้วนี่ บ่ได้เคยกินบ่แกงเห็ด แกงกินเที่ยงนี่ล่ะมาเด้อพากินแกงเห็ดน้ำ อยู่ก็ขี้ดินออกก็ขี้ดินค่ะนะ กองไว้นี่ละ ที่บ้านเห็ดเอิ้นเห็ดตีนตำ นะ ฝนตกแล้วมันก็นั่นน่ะ เท่าละ ขี้ดิน ออกอยู่ก็ขี้ดินเนาะ ขี้ดินหลาย เห็ดละโงกน้ำเพิ่นบ่ได้กินน้ำเพิ่นหรอกเห็ดละโงกนะ ได้กินแต่เห็ดนี่ละ เห็ดอีตำบ่ ฝนตกเถื่อกัน แม่งจ่อ บ่ ออกงามงาม บ่ ออกงามงาม เฮ็ดละโงกน้ำเพิ่นบ่ได้กินน้ำเพิ่นหรอกเฮ็ดละโงกนะ ได้กินแต่เฮ็ดนี่ละ เฮ็ดอีตำบ่ ตัดขาไว้ท่านเป็นเชื้อปีหน้าก็เกิดอีกมันเกิดสุปีอยู่มั้งนี่ บ่ ออกงามงาม ฝนตกก็ออกกุโลดมาให้มันแห้งก็เศร้าออกเจ้าหน้าที่ผ้าลมเลยนี่ไม่เจตนาเลยนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่ อยู่ก็ขี้ดินออกก็ขี้ดินค่ะนะ กองไว้นี่ละ นี่คือดินล่างคักแล้วนี่เสื้อสีแกงได้ แง่ ฝนตกก็ออกกุโลดมาให้มันแห้งก็เศร้าออก อยู่ก็ขี้ดินออกก็ขี้ดินค่ะนะ กองไว้นี่ละ ฝนตกเถื่อกัน แม่งจ๋อ พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำข่อยเด้อบานเนี่ย เห็ดออกอีกแล้ว แกงกินเที่ยงนี่แหละมาเด้อพากินแกงเห็ดน้ำ ที่บ้านเห็ดเอิ้นเห็ดตีนตำ นะ ฝนตกแล้วมันก็นั่นน่ะ เท่าละ หมดก็พ่อหมด ตัดขาไว้ท่านเป็นเชื้อปีหน้าก็เกิดอีกมันเกิดสุปีอยู่มั้งนี่ พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำข่อยเด้อบานเนี่ย เห็ดออกอีกแล้ว ฝนตกเถื่อกัน แม่งจ๋อ ฝนตกมาออกอีกแล้วนี่ บ่ได้เคยกินบ่แกงเห็ด อยู่ไกลแท้ละ โอ้ตายตาย พี่น้องมาเก็บเห็ดนำข่อยเด้อบานเนี่ย เห็ดออกอีกแล้ว ที่บ้านเห็ดเอิ้นเห็ดตีนตำ เนี่ย ฝนตกแล้วมันก็นั่นน่ะ เอาละ เจ้าหน้าที่ผ้าลมเลยนี่ไม่เจตนาเลยนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่ พี่น้องมาเก็บเห็ดนำข่อยเด้อบานเนี่ย เห็ดออกอีกแล้ว